เดี๋ยวเริ่มใหม่นะครับ รูปแบบประพจน์ที่สมมูลกันนะ อันนี้เราหาเป็นแบบตารางค่าความจริงนะครับพิสูจน์ เราพิสูจน์ไปแล้ว เห็นไหมครับ เนี่ย จะรู้ได้ไงว่ามันสมมูลกันครับสร้างตารางค่าความจริงหาหาแล้วเห็นว่า ค่าความจริง เห็นไหมทุกกรณีเลยเห็นไหมครับมันเหมือนกันนะถ้าเหมือนกันทุกทุกกรณีนะครับสรุปเลยว่ามันสมมูลกันโอเคไหมครับนี่คือการพิสูจน์สมมูล นะแล้วก็มีพิสูจน์อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือเราต้องจำ สมบัติพวกนี้แหละครับ จำให้ได้ แต่ไม่ต้องจำหมดนะครับ มีแค่บางส่วนนะ สามสี่ ตัว ที่จะให้จำนะครับ เพราะมันจะได้ใช้ นะ เดี๋ยวเราจะพาใช้นะครับไม่ต้องห่วงว่าจะจำไม่ได้นะครับ ใช้ไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะจำได้โดยอัตโนมัตินะครับมันเกิดความเคยชินนะ มาดูบรรทัดที่สามครับที่เราพูดไปแล้ว อันนี้แค่เปลี่ยนวงเล็บใช่ไหมครับ สังเกตว่ามันเชื่อมด้วยและหมดเลยใช่ไหม ถึงมันจะเปลี่ยนวงเล็บนะฮะ ใส่วงเล็บหน้า หรือวงเล็บหลังนะครับหาอะไรก่อนก็แล้วแต่ครับ มันได้เหมือนกันมันเท่ากันเลยครับ อันนี้คือการเปลี่ยนกลุ่มเฉยๆนะ เปลี่ยนกลุ่มเฉยๆครับนี่เหมือนกันอันนี้หรือใช่ไหมครับหรือหมดเลยนี่ก็หรือ เราจะหา P หรือ Q ก่อนแล้วค่อยมาหรือ R หรือว่าจะ หา Q หรือ R ก่อนนะครับแล้วค่อยมาหรือกับ Q มันก็ยังได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้แค่เปลี่ยนกลุ่มเปลี่ยนกลุ่มนะ อันนี้คือเปลี่ยนกลุ่มเฉยๆนะครับ ยังได้เหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ โอเคนะมีแค่นี้มันก็จะคล้ายกับสมบัติของจำนวนจริงนะ มีเปลี่ยนกลุ่มมีสลับที่ใช่ไหมครับ มันก็ยังได้เหมือนเดิม อ่ามาดูอันนี้ สังเกตว่า P และใช่ไหมครับอันนี้และอันนี้หรืออ่ามันต่างกัน P และวงเล็บ Q หรือ R เห็นไหมครับมันสมมูลกับอันนี้ครับ ดูยาวๆใช่ไหม มันคืออะไรนี่ สมมูลกับ วงเล็บ P และ Q หรือกับในวงเล็บ P และ R เอาดูแล้วงงๆมันเกิดจากอะไรครับทำไมมันเยอะขึ้น ใครตอบได้ สังเกตว่าอะไรมันเข้าไปครับ
ก็ตัวแรกมันมีทั้งและและหรือ
เออสังเกตว่า P เห็นไหม สังเกตว่า P และ มันกระจายเข้าไปในวงเล็บใช่ไหมครับเห็นไหม P และ Q นี่เห็นไหมนี่ P และ Q กระจายเข้าไป แล้วก็หรือเห็นไหมครับหรือตรงนี้หรือ นี่หรือนี่ หรืออะไรครับกระจายเข้าไปอีก P และ R นี่กระจายเข้าไปเลย มันก็เลยได้ P และ R ตรงนี้ครับ มันคือการ กระจายเข้าไปนะครับ งงไหม นี่มันคือการกระจายเข้าไป ทั้งหน้าและหลัง โอเคไหมครับกระจาย P และเข้าไปไหมก็จะได้ P และ Q หรือ P และ R เห็นไหมครับตรงนี้ กระจายเข้าไปเฉยๆครับ เหมือนการกระจายของจำนวนจริงนะ มาดูอีกบรรทัดหนึ่ง อันนี้ก็ลักษณะคล้ายกันครับ อันนี้และใช่ไหมนี่เป็นหรือครับ หรือส่วนข้างในเป็นและ เราก็กระจายเหมือนกันครับกระจาย P หรือ Q นี่ กระจายเข้าไปหานี่ P หรือ Q เห็นไหมก็จะได้ P หรือ Q ตรงนี้ และเห็นไหมครับ และ P หรือ R นี่ครับนี่ P หรือ R มันคือการแจกแจงครับ ฉะนั้นแล้วถ้าเราเห็น ลักษณะนี้นะ นี่นี่นี่ หรือลักษณะนี้ มันก็คือการแจกแจงเข้ามาครับเป็นลักษณะนี้เลย โอเคนะครับ แค่การแจกแจง ปกตินะครับไม่มีอะไร มันคือตัวเดียวกันนะ มันก็เลยสมมูลกันนะครับ ฉะนั้นหยิบจับอะไรมาก็ได้ครับนี่ จะใช้ตัวนี้หรือใช้ตัวนี้มาก็ได้ครับ โอเคนะ ส่วน ที่เหลือครับ ดอกจันไว้ครับ นี่ อันนี้สำคัญ นะสิ่งที่เราต้องใช้แล้วก็จำ P แล้ว Q นะ นี่กับนิเสธ P หรือ Q ที่เราหาไปแล้วเมื่อกี้นะครับสร้างตารางไปเมื่อกี้มันสมมูลกัน เราพิสูจน์เรียบร้อยพวกนี้ก็พิสูจน์ในตารางค่าความจริงเรียบร้อย นี่อันนี้ก็เหมือนกันครับ สร้างตารางค่าความจริงพิสูจน์แล้วเรียบร้อย มันสมมูลกันครับเหมือนกันทุกกรณีเลยค่าความจริง ฉะนั้นเลยได้สามอันนี้มาครับ อันนี้ใช้บ่อยที่สุดครับ ดอกจันไว้เลยสามดอกจัน อันนี้ลองลงมาครับ อ่าอันนี้ไม่ค่อยได้เจอ ส่วนอันนี้ใช้บ่อยในการพิสูจน์สมมูล นะ ฉะนั้นแล้ว P แล้ว Q สมมูลกับนิเสธ P หรือ R ให้เราท่องว่าอย่างนี้ก็ได้ครับหน้าแล้วหลังนะ หน้าแล้วหลัง มันก็คือ นิเสธ หน้า หรือ หลังนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ต้องใช้ก็คือ รูปแบบนี้ หน้าแล้วหลัง มันสมมูลกับนิเสธหน้าหรือหลังนะเดี๋ยวจะพาใช้นะครับ ส่วนอันนี้ P แล้ว Q นะครับ มันสามารถสลับที่กันได้นะ แต่ เมื่อสลับที่แล้วมันจะใส่นิเสธเข้าไปครับนี่ P แล้ว Q สลับเป็น Q แล้ว P ได้อยู่แต่ว่าต้องติดนิเสธให้มัน นะ มันก็คือ หน้าแล้วหลังครับ สมมูลกับ นิเสธหลัง นะแล้วนิเสธหน้า นี่คือสิ่งที่เราต้องรู้นะครับเอออันนี้หลังหายนะ หลัง โอเคนะครับ ส่วนก็ต่อเมื่อครับ ก็ต่อเมื่อมันคือการกระจายนะ ก็คือ P แล้ว Q นี่กระจายเข้าไป P แล้ว Q แล้วก็ Q แล้ว P นะหมายถึง P ไป Q ไปได้และก็ Q ไป P ก็คือกลับได้นะครับไปได้และกลับได้แค่นั้น โอเคนะ นี่คือลักษณะ อ่า อีกรูปแบบหนึ่งครับอันนี้ติดนิเสธนะครับ นิเสธนี้มันคืออะไร คือตรงข้ามใช่ไหม เวลาเรากระจายเข้าไปครับ กระจายเข้าไปหา P กลายเป็นนิเสธ P นี่ครับ เห็นไหม กระจายเข้าไปเจอและ กลายเป็นหรือครับ เห็นไหมครับสลับกันไปหมดเลยครับ เจอ Q เป็นนิเสธ Q นี่ เห็นไหมครับ ส่วนนี้ก็ลักษณะคล้ายกันนะ แจเข้าไปครับ เจอ P ก็ติดนิเสธครับ เจอหรือเป็นและเห็นไหม เจอ Q ก็เป็นนิเสธ Q เห็นไหมครับกระจายเข้าไปเฉยๆไม่มีอะไร โอเคนะครับ ส่วนอันนี้นิเสธ P แล้ว Q เรากระจายเข้าไปทำไมมันเป็นแบบนี้ ที่มาก็คือมาจากอันนี้ครับ นิเสธ P P แล้ว Q มันมาจากอะไรครับ P แล้ว Q มันสมมูลกับ นิเสธ P หรือ Q นี่มันคือนี่ครับ ข้างบน นี่นี่นี่ P แล้ว Q มันสมมูลกับนิเสธ P หรือ Q นะ ฉะนั้นแล้ว ก็เอานิเสธมันก็คือ เมื่อมันเจอนิเสธใช่ไหมครับนิเสธ P แล้ว Q นี่ มันก็คืออะไรครับ มันก็คือนิเสธของ นิเสธ P หรือ Q นี่มันมาจากอันนี้ครับ ดังนั้นแจกนิเสธเข้าไป นิเสธชนกันหายครับ มันเจ้ากันนะเหลือ P ต่อไปนิเสธเจอหรือก็เป็นและ นี่ครับที่มามัน ต่อไปนิเสธไปเจอ Q ก็เป็นนิเสธ Q เห็นไหมครับ มันก็เลยได้เป็นแบบนี้ เออนี่ล่ะเออก็เลยเป็นแบบนี้โอเคไหมครับ นี่บรรทัดที่สาม อ่า เข้ามาแล้วสามสิบแปดคนนะครับ โอเคไหมส่วนข้อนี้ก็ลักษณะเดียวกันครับ ก็ต่อเมื่อนะ มันเป็นลักษณะเดียวกันแต่อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ ส่วนอันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ที่หลักๆก็มีแค่นี้ โอเคนะ หลักๆมีแค่นี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะเดี๋ยวจะพาใช้นะครับจำไม่ได้ไม่เป็นไรอย่าไปซีเรียสนะครับ เดี๋ยวพาใช้เลย อ่ามาดูตัวอย่างที่แปด
ข้อแรกเท่ากัน
สมมูลกันหรือไม่ข้อหนึ่ง
สมมูลครับ
โอ้ยดูตาเดียวก็ตอบได้ใช่ไหมครับ <laughs> P และ Q กับ Q และ P มันคือเดียวกันนะครับข้อนี้สมมูลกัน บอกเลยว่าง่ายมากไม่ต้องคิดอะไรมากครับสมมูลกันแน่นอนครับ ข้อสอง
สมมูลกัน
สมมูลกันถูกต้อง บอกเลยว่าใช้ตาเดียวตอบก็ได้ ข้อสามครับ จำได้ไหม P แล้ว Q สมมูลกับนิเสธ P หรือ Q จำได้ไหมครับนี่นี่ นี่ P แล้ว Q สมมูลกับนิเสธ P หรือ Q นี่เห็นไหมครับ ข้อนี้สมมูลกันอ่า มันคือหน้าแล้วหลัง สมมูลกับ นิเสธหน้านี่ครับ หรือหลัง นี่ เราต้องเจอบ่อยๆนะครับ ต่อไปข้อสี่ P แล้ว Q กับอันนี้อันนี้สมมูลกันนะครับ
สมมูลกัน
Q กับ P นี่มันสลับที่กันได้นี่ถ้าแล้วนะแต่สลับแล้วนะครับต้องใส่นิเสธ ฉะนั้น มันสมมูลกันตามตามสมบัติที่ให้ดูข้างบน ข้อห้าครับ สมมูลกันหรือไม่
ไม่หรือเปล่า
สังเกตว่านิเสธ P หรือ Q มันคืออันนี้ใช่ไหมครับ นี่นี่ เห็นไหม มันสมมูลกับอันนี้ใช่ไหม มันสมมูลกันใช่ไหมครับ สมมูลกับ P แล้ว Q ใช่ไหมแล้ว P แล้ว Q มันสมมูลกับอันนี้ไหม นี่ P แล้ว Q สมมูลกับอันนี้ไหมครับ เห็นไหม
สมมูลครับ
เออมันสมมูลกันดังนั้นมันคือไอ้พวกเดียวกันครับ โอเคไหม ฉะนั้น P แล้ว Q ครับ มันจะสมมูลกับ กับอันนี้ด้วยนี่นี่เศษ P หรือ Q นี่ แล้วก็ สามารถแปลงได้อีกนะ ก็คือนิเสธ Q แล้วนิเสธ P นะครับ นี่ ฉะนั้นสามตัวนี้ มันคืออันเดียวกันนะครับ แค่มันเขียนได้สามแบบโอเคนะ ฉะนั้นทำไมถึงเน้นย้ำอันนี้นะเพราะมันจะได้ใช้ในการพิสูจน์ นะพิสูจน์การสมมูลกัน จะเน้นอันนี้มากเลยครับนี่สามตัวนี้มันคือเดียวกันนะ โอเคนะครับ มาดูข้อหกครับ P ก็ต่อเมื่อ Q นะ สมมูลกับอันนี้หรือไม่ P แล้ว Q แล้วก็ Q แล้ว P จำไม่ได้ครับ
สมมูลกัน
ไปดูอันนี้ก็ได้ครับ
สมมูลกัน
สมมูลกันแน่นอนอ่ามันสมมูลกันนะนี่มันคือนี่ครับ P ก็ต่อเมื่อ Q สมมูลกับ P แล้ว Q แล้วก็ Q แล้ว P นะมันก็คือไปกลับนี่แหละครับ P ไป Q แล้วก็ Q ไป P นี่ความหมายของก็ต่อเมื่อนะ แสดงว่าข้อนี้สมมูลกันนะครับนี่ง่ายๆเลย สมมูลกัน ข้อเจ็ดสมมูลกันหรือไม่
สมมูลครับ
โอ้ยง่ายเลยครับนี่มันและหมดเลยครับ จะเปลี่ยนวงเล็บไปไหนก็แล้วแต่ครับมันคือเดียวกันสมมูลกันนี่ ข้อแปด อันนี้ก็หรือนี่ก็หรือ หรือหรือ หรือหมดเลยครับ จะแยกวงเล็บไปข้างหน้าข้างหลัง มันก็คือตัวเดียวกันสมมูลกันครับ โอเคไหม ต่อไปข้อเก้าครับ สังเกตว่า P และ Q หรือ R เห็นไหม
สมมูลกัน
มันเหมือนกระจายใช่ไหมกระจาย P และ Q
แจกแจงเข้า
เข้าได้ P และ Q หรือกับ P และ R นี่ไงหรือกับ P และ R กระจายเข้าเฉยๆครับสมมูล มาดูข้อสิบ นิเสธ P หรือ Q มันสมมูลกับอันนี้หรือไม่
สมมูลกันสมมูล
เรากระจายเข้าไปดูสิ
สมมูลกัน
เออกระจายเข้าไปก็เป็นนิเสธ P เจอหรือเป็นและเห็นไหม เจอ Q ติดนิเสธสมมูลกันครับนี่ สรุปที่ออกมามันก็สมมูลกันหมดใช่ไหมครับ <laughs> ตอบเดาๆสมมูลก็ยังถูกใช่ไหม บางคนเริ่มรู้ทางแล้วครับที่เอามาให้ดูนะมันสมมูลหมดทุกข้อใช่ไหม <laughs> อ่าข้อสิบเอ็ด สมมูลหรือไม่ครับ
สมมูลแล้วก็สมมูล
สมมูลแล้วก็สมมูลครับ นี่กระจายเข้าไปครับ จาก P ติดนิเสธ จากและเป็นหรือเห็นไหมกระจายนิเสธเข้ามา จาก Q ก็เป็นนิเสธ Q อันนี้สมมูลครับ ตามรูปแบบเลย ข้อสิบสองล่ะ ข้อสิบสองสมมูลหรือไม่ เรารู้ว่า
สมมูลครับ
สมมูล เรารู้ว่า P แล้ว Q มันก็คือ นิเสธ P หรือ Q นะ ฉะนั้นกระจายเข้าไป มันก็เป็น P นะครับ เจอหรือเป็นและนะเจอ Q ก็ติดนิเสธนะเหมือนกันเป๊ะเลยครับ ฉะนั้นข้อนี้สมมูล นี่ ง่ายๆแค่นี้ครับ ง่ายไหมครับถ้าออกแบบนี้ เอาเกรดสี่ไปเลยใช่ไหม แต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับระดับเรานะ อ่าข้อสิบสามนะครับ มาพี่นาดิเริ่มยาวขึ้นแล้ว อย่างนี้ดูไม่ออกใช่ไหมครับ <laughs> วิธีการทำนะ เราเห็นท่าแล้วใช่ไหม อันนี้ก็เห็นท่าแล้ว เราแปลง โดยใช้อันนี้ครับ หน้าแล้วหลังนะฮะ สมมูลกับนิเสธหน้า หรือหลัง ให้เราใช้รูปแบบนี้ในการพิสูจน์นะครับ เอาเราแปลงฝั่งซ้ายนี่ก่อนเราแปลง P และ Q แล้ว R ก่อนครับ อะไรคือหน้าครับ อะไรคือหน้า เงียบกริบอ่าหน้าก็คือ P และ Q ส่วนหลังคืออะไรครับ
อา
หลัง คือ R นี่หลังโอเคนะ เราแปลงให้เป็นนิเสธหน้าหรือหลัง แสดงว่า มันก็จะได้อะไรนิเสธของ P และ Q
พีและ
นี่ เพราะอันนี้คือหน้า ต่อไปหรือ นี่หรือครับ หรือหลังก็คือ R คือ R ได้แล้ว โอเคไหมครับ เอาลองกระจายเข้าไปดูสิ กระจายเข้าไปกลายเป็นนิเสธ นิเสธอะไรครับ นิเสธ P และเปลี่ยนเป็นหรือ แล้วก็เป็นนิเสธ Q เห็นไหมครับ อันนี้ล่ะ หรือ R นี่ ต่อไปเราไปแปลงฝั่ง ฝั่งขวาครับ แปลงอันนี้ หน้าเราคืออะไร หน้าเราคือ
พี
P หลังเราคือ Q แล้ว P Q แล้ว R เห็นไหมครับ เราก็จะได้นิเสธ นิเสธหน้าก็คือนิเสธ P ใช่ไหมนี่นิเสธ P นิเสธหน้าหรือหลัง หรือหลังเราเป็น Q แล้ว R ก็เขียน Q แล้ว R ครับ ยังไม่เสร็จนะ ยังเหลือแล้วตัวนี้อีก เรามาแปลงตัวนี้อีกครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เขียนลงมาเหมือนเดิม เราดูแต่ในวงเล็บ นี่ ตรงนี้ได้อะไรครับ เดี๋ยวใส่วงเล็บไว้ เราจะทำในวงเล็บ หน้าเราคืออะไรครับ Q ใช่ไหม หลังเราคือ
นิเสธคิวหรือเปล่า
R แปลงเป็นนิเสธหน้าหรือหลังก็จะได้นิเสธ
ติเลียนบ่
Q หรือ R สังเกตว่าเหมือนกันหรือยัง เหมือนกันหรือยังครับ เหมือนกันไหม นิเสธ Q นิเสธ P มีไหม มี นี่ หรือมีไหม หรือมี นิเสธ Q มีไหมครับ มี หรือ R เหมือนกันเป๊ะไหมครับ
เหมือนกันครับ
เหมือนกันเป๊ะ สรุปเลยว่าข้อนี้สมมูลกัน นี่ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำให้ได้นะครับ เราแปลงเสร็จเรามาเทียบกันครับ แปลงให้มันเหลือหรือกับและนะ แปลงเสร็จเราก็จะมาเทียบดูว่ามันมีเหมือนกันไหม นี่ครับ เราไม่ต้องสร้างตารางค่าความจริงครับ มันยาวนะโอเคนะ ไปดูข้อสิบสี่ครับ ข้อสิบสี่ P แล้ว Q อันนี้ไม่ต้องแปลงนะ ตรงนี้มันเป็นและแล้ว ไม่ต้องแปลงไปไหน เรามาแปลงอันนี้ครับ ให้มันเป็นนิเสธหน้าหรือหลัง หน้าเราคืออะไรครับ P ใช่ไหม เออ หลังคือ Q แปลงให้เป็นนิเสธหน้าหรือหลังก็จะเป็นนิเสธ P หรือ Q นะครับ สุดแล้วแค่นี้ทำอะไรต่อไม่ได้ มาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้กระจายนิเสธเข้าไปกลายเป็น Q ใช่ไหม นิเสธเจอกันหาย นิเสธไปเจอและเป็นหรือ นิเสธเจอ P เป็นนิเสธ P สังเกตว่าเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
แค่มันสลับตำแหน่งใช่ไหมครับ หรือนี่สลับที่กันได้นะครับ จะอะไรอยู่หน้าอยู่หลังก็แล้วแต่ เหมือนกันครับ นิเสธ P ก็มี หรือก็มี Q ก็มีครับ แค่สลับตำแหน่งกันอยู่ สรุปข้อนี้สมมูลกัน นี่ประมาณนี้ครับ ข้อสอบก็จะประมาณนี้แหละ อันนี้ของปลายภาคนะ อ่า ข้อที่สิบห้าครับ ตัวอย่างสุดท้าย P แล้วนิเสธนะนิเสธของ Q แล้ว P โอเคนะ ตรงนี้ได้แปลงแน่นอนนะครับ ส่วนตรงนี้ โอเค จบแล้วมีแค่นี้ครับ มาทำฝั่งซ้ายครับ หน้าเราคืออะไร หน้าเราคือ P หลังเราคืออะไรครับ
คิวแล้วพี
หลังคือก้อนนี้เลย นิเสธของ Q แล้ว P นี่คือหลัง ทั้งก้อนนี่ครับคือหลัง แปลงเป็นนิเสธหน้าหรือหลัง ก็จะได้นิเสธ P หรือหลังก็คือนี่ครับก้อนนี้เลยนิเสธของ Q แล้ว P นี่ครับ ยังไม่หมดนะ เหลือไอ้ถ้าแล้วตัวนี้ครับ เรามาแปลงมันต่อครับ นิเสธนี้เอาไว้ก่อน มาทำข้างในนี้ครับ Q แล้ว P แปลงเป็นนิเสธหน้าหรือหลังก็จะอะไรครับ นิเสธอะไร นิเสธ Q หรืออะไรครับ หรือ P นี่ แปลงให้เป็นนิเสธหน้า นี่ หรือหลังนะครับ โอเคนะ ทำยังไงต่อ กระจายเลยไหมครับ กระจายเข้าไปนี่ อันนี้นิเสธ P เขียนไว้เหมือนเดิม หรือเขียนไว้เหมือนเดิมครับ กระจายนิเสธเข้าไปครับ ไปชนกันกลายเป็น Q
คิว
เจอหรือเป็นแรกครับกลับหัว
หรือเอ้ยและ
ต่อไปก็นิเสธ
พี
P
นิเสธพี
เรามาเช็คฝั่งนี้ครับ นิเสธ P มีไหม มี หรือมีไหม มี Q มีไหมครับ มี และมีไหม มีไหมครับ นิเสธ P มี
มูล
อ่า สรุป เป็นไงครับ สมมูลกัน นี่ ประมาณนี้อ่า ใครมีข้อสงสัยครับถามได้ครับ